ใครจะยิ่งใหญ่จะปราบปรามมันต่อไปให้
คุณพี่ยาธรเชิญครับ
เฮ้ย เป็นไปได้ไงวะเนี่ย เฮ้ยเขามาเล่นโรงเรียนเหรอวะ เออใช่ว่ะ เฮ้ย เป็นไปได้ไงวะ เฮ้ยเราไปเล่นกับเขาดีกว่าว่ะ ไปเลยเว้ย ไปแล้วไปแล้ว เอาแล้วเตะเขาทำไมตรงนี้วะ นี่กลับบ้านเหรอวะเดี๋ยวรอนะก่อนว่ะกลับไปก่อน โอเค ไปก่อน ไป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 
ปุ่นทำไมมานั่งอยู่ตรงนี้ล่ะ
ทำไมไม่มีแม้แต่เงาของจ่ามนุษย์ น้าดาวฮะ ช่วยยุพ่อหน่อยสิฮะ
การออกกำลังกายนะปุ่นมันเป็นหน้าที่ของเขาไม่จำเป็นจะต้องมีคนยุหรอก
แต่ว่าพ่ออาจ วิ่งนำหน้าไปแล้วก็ได้นะครับ แต่เราไม่เห็น
ฝันไปเถอะไปกลับบ้านพ่อเราไม่มาวิ่งหรอกจะบอกให้
ผมจะขับรถวนตลาดทั้งสองสามรอบ ถ้าไม่มีเหตุอะไร คงจะรีบกลับมาเร็ว ไปก่อนนะ
ถ้าเมืองไทยเติบโตต่อไปเรื่อยๆในอัตรานี้ อีกไม่กี่ปีข้างหน้า ความเจริญของเมืองไทยนั่นเอง จะเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้ทุกอย่างชะงักไปหมด ถึงเวลานั้นแล้วจะอยู่กันยังไง
มึงดูอะไรมึงดูอะไรมึงดูอะไร
รถคุณไม่มีแผ่นป้ายทะเบียน
แล้วมันเดือดร้อนอะไรมึงด้วยอะฮะมึงตำรวจหรือเปล่าถ้าตำรวจมึงไม่ใส่เครื่องแบบ หรือมึงเป็นพวกปล้น พวกปล้นนะมึงคิดให้ดีนะนี่มันรถเสียน้อยบริษัทกำแพงพัฒนานะมึง
ไม้แปรรูปทั้งคันเลย ผมไม่เชื่อว่าเป็นไม้เถื่อน เพราะคุณกล้าขับผ่านด่านตลาดพระลาน
ไปแล้วรู้มากไปแล้วมึงอะเดี๋ยวเงาหัวขาดหรอก เฮ้ยไป
รับทราบปฏิบัติ สารวัตรสั่งให้สกัดรถบรรทุกไม้ที่ไม่มีป้ายทะเบียน พี่เตรียมพร้อมนะ จอด เชิญหน่อยครับเชิญหน่อยเชิญลงมาล่างหน่อยครับ
เปิดประตูหน่อยดิ
อะไรกันอะไรล่ะมึงเห็นหรือเปล่าแล้วป้ายทะเบียนไม่มีมึงขับมายังไงอะไม่มีป้ายทะเบียนนะฮะ
ขับรถไม่ได้ขับทะเบียน
ลุมเหรอลุมเหรอทุกคนได้ยังไงล่ะไม่ได้ลุมไม่ได้ลุม
ลุมเหรอเนี่ย
ไม่ได้ลุมปากคอมึงละลานมากนะนี่เจ้าพนักงานนะ
อะไร
ตำรวจนะ
หลวดอะไรหลวดอะไรทำอย่างนี้เหรอหลวดนะ
อย่างนี้ได้ยังไงล่ะ
หลวดทำนี้เหรอ
ไปเลยมึงสารวัตรนู่นไปคุยกับสารวัตรนู่นเดี๋ยว
วัดเบิดอะไร
เมื่อกี้คุณว่ารถของใครนะ
ไม่ได้ว่ารถไทยเขาจ้างให้ขับก็ขับจะผิดหรือถูกกฎหมายก็ไม่รู้แต่ที่รู้ๆอ่ะเป็นค่าจ้างเขาก็แล้วกันมีอะไรไหมมีอะไรไหมฮะมีอะไรไหมมากไปแล้วมั้ง อะไรอะไรเนาะ
ไอ้สารวัตร มาถึงมึงฮะ
อะไรลุง
ด่ามึงนะด่าอะไร มึงจะจับกู ครับ
ทำร้ายร่างกาย
ขัดขืนนะการจับกุมนะต่อสู้เจ้าพนักงานนะ
ลุงเหรอ
อย่าวู่วามใจเย็นๆเราต้องบังคับใจตัวเองให้ได้นะ ถึงมันจะพูดกวนขนาดไหน คุณพาไปหาเจ้านายได้ไหม เจ้านายคุณอะ
พาไปได้ แต่ตอนนี้เขาอยู่ไปเป็นที่กันน่ะ บางคนน่ะก็อยู่ที่โลก บางคนน่ะอยู่ภาคกำแพง บางทีก็อยู่กรุงเทพอ่ะ จะไปตะเวนหากันไหมเล่า แต่ที่รู้ๆนะ เขาอยู่ฮ่องกง หรือกับสิงคโปร์ หรือกับ NLAA มั้งหรือกับอ๋อสหรัฐอเมริกาเนี่ยชัวร์เลย จะเอารถคันไหนไปกันดีล่ะฮะ
ดาบท่าทางมันคงเส้นใหญ่น่าดูนะเนี่ย
นี่ทำไมแกงใจสายมันตบให้เดี้ยงเนี่ย
กวนๆอย่างเงี้ย
ลงมาเลยลงมา
ไปลงมาเลย
ลงมาลงมา
ลีลาเยอะแล้วเกินนะพนม ฮะ
ลงได้แล้วลงได้แล้ว เร็ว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 
โอ้ยน่ะ ไป หูหนวกแล้ววะ
สารวัตรครับผู้กำกับต้องการพูดสายด้วยครับ
เดี๋ยวไปขอบใจมากนะครับ เดี๋ยวคุณปฏิบัติงานต่อเลยนะ
ครับผม
ครับผม
นี่เหรอตัวแสบ
เอาลงมาทีจ่าสม
ไป
จ่าลงมาเลย
ลงมา เร็ว
มาลงมา
อะไรจะทำลายทุกสิ่งสู้ความจริงเป็นอย่างไรไม่หวั่นใครจะยิ่งใหญ่จะปราบปรามมันต่อไป
ท่านผู้กำกับครับ ไอ้รถคันที่ว่าเป็นรถ10 ล้อคนขับชื่อนายเนียมใช่ไหมครับ
นั่นแหละคุณช่วยดูแลแล้วก็อำนวยความสะดวกให้ด้วยกันแล้วกันนะเพราะว่าเจ้าของนี่เป็นเพื่อนสนิทกับผู้บังคับการ เขารู้จักกับผมดีช่วยเหลืองานของตำรวจพระกำแพงแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงเสมอไว้ว่างๆผมจะแนะนำให้คุณรู้จัก
ท่านผู้กำกับครับ ไอ้รถคันที่ว่าเนี่ย ผมเพิ่งจับมาจอดที่สถานีนี่เอง
คุณจับเขาข้อหาอะไร
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
ปะโถเอ้ยข้อหาแค่นี้เองคุณปล่อยไปเถอะนาบริษัทนี้เขามีรถบรรทุกไม้เป็นร้อยๆคันนะเราก็ตีทะเบียนให้เขาไม่ทันมันไม่ใช่ความผิดของเขาเลย นี่คุณ อย่าซื่อนักสิ รถไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนน่ะมีออกเกลื่อนเมืองคุณไม่เห็นหรือไง
ผมปล่อยไม่ได้ รถไม่ได้จดทะเบียนคนขับมีความผิด การจดทะเบียนไม่ทันจะมาเป็นข้ออ้างในการใช้รถไม่ติดแผ่นป้ายไม่ได้ ถ้าผมยอม เพราะว่าผมเปิดโอกาสให้แก๊งโจรขโมยรถอย่างทำงานอย่างสบาย
เป็นอันว่าเรื่องนี้ผมขอร้องคุณไม่ได้ใช่ไหม
ท่านผู้กำกับครับ ขอในเรื่องที่ถูกต้องตามกฎหมายสิครับ ผมจะทำให้เต็มความสามารถ แต่เรื่องนี้
เอาละเอาละ คุณไม่ต้องอธิบายละผมเข้าใจ และผมก็ชื่นชมในการปฏิบัติหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาของคุณอย่างเหลือเกินแล้วล่ะ
พจนาถ ติดต่อเจ้าที่ป่าไม้จังหวัดสิถามเขาว่าป่าไม้พระกำแพงเนี่ยตรวจสอบออกใบอนุญาตให้ไม้ลายนี้ผ่านด่านหรือเปล่า เดี๋ยวคุณบอกคุณปฐมให้พาตัวคุณเนียมเข้ามาหาผมด้วยนะ ขอบใจมาก
นี่แปลว่าลือไม่สามารถจัดการกับไอ้สารวัตรจิ๊บจ้อยนั่นได้ใช่ไหม ปะโถเอ้ยรู้ถึงไหนก็อายก็ถึงนั่นเลยนะเนี่ยไอ้เรื่องแค่นี้ โอ้ไม่เอาแล้วไม่เอาไม่ใช้แล้วไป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 ลือกลับไปนอนได้เลย ไม่จำเป็นแล้วไม่จำเป็น ว่าต้องการให้ลือไปดูรถไม้ของเรา ที่ถูกไอ้สารวัตรพระลานคนใหม่มันจับเอาไว้
มันกล้าจับรถเรา แต่ที่ต้องสั่งสอนให้มันรู้ซะบ้างแล้วว่าใครเป็นใคร โอล่าโอล่า
โธ่บอกให้ไปดูรถไม้ไม่ใช่มาร้องโอลาโอลารำคาญหูเว้ย
ครับผม โอล่า
ผมไม่เคยมีปัญหาอย่างนี้มาก่อนเลย ในห้างผมอะมีรถเป็นร้อยๆคัน วิ่งทั่วเมืองไทย บางคันก็มีป้ายบางคันก็ไม่มีป้าย ถูกจับไปอะเดี๋ยวก็โดนปล่อย
ปล่อยนะปล่อยแน่แต่ต้องเป็นไปตามกฎหมาย ทำไมคุณไม่บอกในห้างคุณนะ ว่าให้นำหลักฐานมายืนยันว่ารถที่เขาซื้อมาเนี่ยถูกต้องตามกฎหมายแต่ไม่ได้แผ่นป้ายทะเบียน เมื่อมีหลักฐานมายืนยันคุณก็เสียค่าปรับไม่กี่บาทแล้วผมก็ปล่อยคุณไปทำมาหากิน
โอ้สารวัตรนี่พูดไม่รู้เรื่องเลย
เชิญครับ มีอะไรไหมพี่
คืออย่างนี้ครับสารวัตร เจ้าหน้าที่ป่าไม้ลงไปเขาบอกว่า ไม่ได้ตรวจสอบแล้วก็ออกหนังสืออนุญาตให้ไม้ที่ผ่านด่าน
ขอบใจมากนะ ผมต้องควบคุมตัวคุณเนียมไว้ก่อนนะ ข้อหานำไม้เคลื่อนที่โดยไม่ได้รับอนุญาต
ไม่อนุญาตเนี่ยใบอนุญาต โอ้
ผมต้องตั้งข้อหาคุณอีกหนึ่งข้อคือปลอมแปลงเอกสารทางราชการ
นายผมเนี่ยเหรอปลอมแปลงเอกสาร ผมเป็นลูกจ้างเขาขับรถไปวันๆแม้แต่ใบอนุญาตอ่ะผมยังเอาของในห้างเลยแล้วสารวัตรอ่ะจะมาจับผมได้ยังไงอ่ะ โอ้ย
ทำไมคุณไม่บอกอ่ะในห้างของคุณคือใครอยู่ที่ไหนมีกิจการอะไรบ้างผมจะติดต่อเขาได้ยังไง
เราว่างานเนี้ยนะ
ขอบคุณนะ
สารวัตรปล่อยชัวร์
ที่กรุณาเล่าเรื่องให้ผมฟังอย่างโดยละเอียดแต่ตอนนี้ผมทำอะไรไม่ได้
ไอ้นี่เส้นไม่ธรรมดา
ผมต้องควบคุมตัวคุณเนียมไว้ก่อน
แปลว่าสารวัตรจะขังผม
ใช่ ผมเกรงว่าห้องขังเนี่ยคงจะไม่ดีกว่าโรงพักอื่นเท่าไหร่นัก แต่บังเอิญเมื่อตอนบ่ายผมทำความสะอาดมันยังไม่สกปรก แต่อากาศมันร้อนไปหน่อยนะ
ให้ตายสิผมไม่เคยเห็นใครเหมือนสารวัตรเลยจะจับผมไปขังทั้งทีทำตัวเหมือนเจ้าของหรือผู้จัดการโรงแรมและกำลังจะออกตัวเพราะความไม่เรียบร้อยของห้อง นี่สารวัตร ถามจริงๆเถอะ สารวัตรเนี่ยไม่เคยได้ยินกิตติศักดิ์เสี่ยน้อยเจ้านายผมได้เลยครับ แกเป็นคนกว้างขวางในเขตพระกำแพงและเขตต่างจังหวัดใกล้เคียง ขนาดนั้น ยกมือไหว้กันเลย แล้วนี่แกคงไม่สบายใจ ที่รถและคนงานแกถูกจับ ผมว่านะสารวัตรผูกมิตรกับแกดีกว่า สารวัตรจะได้ไม่เดือดร้อน
ขอบคุณ ผมก็อยากจะผูกมิตรกับเจ้านายของคุณ แต่ไม่ใช่การเว้นและไม่จับคนของเขาและรถ โดยเฉพาะเมื่อปรากฏว่าทำผิดกฎหมาย ผมบอกคุณแล้วไง ถ้ามีใครเอาหลักฐานมายืนยันว่ารถและไม้เป็นของที่ถูกต้องผมจะปล่อยตัวคุณทันที เดี๋ยวผมจะให้ตำรวจเอาเสื่อคุณจะได้ปูนอนเพราะผมคงไม่จำเป็นมั้งเพราะอากาศค่อนข้างร้อน พจนาถครับผม
สารวัตร